อ่า อันนี้คือซุ้มประตู อ่าหอกฐิน อยู่วัดเหนือเนาะ ถวายกฐิน โดยหลวงพ่อ พระครูอาทรปริยัตยานุกิจเจ้าวาดวัดเหนือเพิ่นได้ มอบสร้างถวายให้แก่ วัดเหนือหรือว่าสำนักเรียนวัดเหนือเนาะ อันนี้ยังบ่ทันเสร็จเด้อพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งช่องเป็นพันๆคนในนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พุ่นล่ะที่เสร็จนี่ก็สิประมาณ ไอ้ เพิ่นว่าอีกบ่โดนดอกเพิ่นน่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้กำลังขึ้นลาย อ่า มันสิสวยงามจั่งใดอ่า เข้าไปติดตามอยู่ อี พี สองเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือประตูโขง ผู้ที่เข้าติดตามอย่าลืมกดไลค์กดทุกกดล่ะครับกด Subscribe กด ไลค์ติดตาม ช่องหัวใจศิลป์ สตูดิโอเนาะ นี่คือซุ้มประตู ประตูโขงเนาะ ที่มันสิออกมาในรูปแบบใด เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังดำเนิน ดำเนินงาน กำลังติดลาย ติดลายเสร็จสรรพแล้วก็สิตกแต่ง อ่าทาสี มันสิเป็นจั่งใดนั่น คอยถ้าเบิ่งเด้อ กดติดตามให้แหน่ หรือว่าพี่น้องอยากร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลได้ ก็สามารถ อ่า ติดต่อทางด้านพระครูอาทรปริยัตยานุกิจเพิ่นได้เนาะ นี่คือซุ้มประตูโขงไว้ว่างหันเฮาก็ได้เบิ่งโป่งใหญ่แล้ว ว่าโป่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดก็ได้เนาะเพราะว่าจังหวัดเดชบ่เคยเห็นนะ คันสิว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ ย้านวัดอื่นมีอยู่นะก็เลยว่าเอาใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี่ก็แล้วกันเนาะครับ ว่าบ่เคยเห็นส่วนมากมีแต่น้อยๆมีแต่คือจัง น้อยๆมันสิใหญ่กว่าไทรอยู่ผม อยู่นิดนึงนี่แหละครับ อันนี้คือประ ซุ้มประตู กำลังถ่ายทำอยู่อยู่นี่ คันมัน ภาพและเสียงที่บ่ คมบ่ชัดก็ขอโทษเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์เดี๋ยวจึงจั่งสิไปอันนี้ กำลังสิลงช่องครับ อันนี้อันนี้ติดลายแล้ว อันนี้ยังบ่ทันติดเออ มันสิออกมาในรูปแบบใดก็ เข้าไปเบิ่งอยู่ อี พี สอง เดี๋ยวนี้ก็สร้างเพิ่นกำลังดำเนินงานเอาไปเบิ่งข้างหน้าอันนี้ข้างหลัง นี่คือข้างหน้าเนาะครับโอ้แดดเด้อ แดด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  เบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวขอเซาปากเซาเว้าจัก นาทีสองนาทีครับผมสิถ่ายให้เบิ่ง ช่วยกันครับ ส่วนมากก็ช่องที่ติดตามผมก็สิมีคนบุญ สุนทานแหน่อยู่
สมคิวไปแล้วเหรอ
นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เข้าไปหั้นก็สิแม่น ไอ้วัดเหนือ วัดเหนือนี่บ่แม่นวัดเหนือซื่อๆเด้อครับ เป็นสำนักเรียนเนาะครับ แผนกสามัญนักธรรมบาลี อือ พี่น้องต้องการสิเอาเณรมาฝากมาฝังเพื่อที่สืบยอดพุทธศาสนาเพื่อเป็นเนื้อนาบุญก็ ติดต่อพระครูเพิ่นได้เนาะ อันนี้ประตูโขงเด้อครับนี่ อ่าก็ผมก็ขอยุติการถ่ายทำไว้พอส่ำนี้นะขอบคุณนะครับที่ติดตามพันกว่าคนครับ ขอขอบคุณ หลายๆที่ส่งเสริมกัน ที่ให้ค่อยให้ค่อยเข้าไปเพิ่มวิววิวโป่งใหญ่ถ่ายไปว่าหันยอดวิวมันก็บ่หลายดอกพี่น้องยอดวิวก็สิ สองพัน กว่ามีคนเข้าไปเบิ่ง ที่ ไอ้ ช่องหัวใจศิลป์ สตูดิโอขึ้นอันนี้ลงเนาะมันมีสองช่องเด้อครับมีราชสีห์สตูดิโอหรือว่าแฟนเพจก็มีเข้าไปติดตามก็ได้ ซอยกันครับสนับสนุนครับท่านติดตามผมผมติดตามท่านส่ำนี้ล่ะครับซอยกัน ซอยกัน